หน่วย วันชาติ โรงเรียนวัดลานตากฟ้า ระดับชั้นอนุบาล 2 กับคุณครูการและคุณครูวิไลค่ะ วันชาติ ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 9 และยังเป็นวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 ความสำคัญของวันพ่อหรือวันชาติ 1. เพื่อให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติ 2. เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดา 3. เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในรัชกาลที่ 9 พระราชกรณียกิจในรัชกาลที่ 9 โครงการพระราชดำริหญ้าแฝก โครงการพระราชดำริแกล้งดิน โครงการพระราชดำริแก้มลิง โครงการพระราชดำริกังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการพระราชดำริสวนจิตรลดา โครงการพระราชดำริดอยคำ โครงการพระราชดำริช่างหัวมัน โครงการพระราชดำริฝนหลวง และโครงการพระราชดำริคุ้งกระเบน ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ แสดงความเคารพต่อบิดา ประพฤติตนเป็นเด็กดี ตั้งใจทำหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุด การรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน 1. ใช้กระดาษทั้งสองด้านก่อนจะทิ้ง 2. หนังสือพิมพ์สารพัดประโยชน์ ใช้รองพื้นกันเลอะ หรือเช็ดกระจกได้ 3. การรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติก 4. การนำขยะสดมาแปรรูปทำเป็นปุ๋ย 5. การแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้ง 6. หลีกเลี่ยงการใช้โฟมเพื่อลดโลกร้อน